และในตอนนี้คือ Discord หาแค่ควักสลับเป็นส่วนของ gem คนดูฮะ UTC แลก 1,000 gem อะไรนะครับผมแม่เยอะมาก godly ตัวละ 4,000 เพราะว่ากิจกรรมใหม่นั้นค่อนข้างใช้แบบ gem เยอะมหาศาลก็ดูใครที่สุ่มแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันโอ้โหนี่มัน 25,000มึงกะเอารวยเลยไง เนื่องจากว่าเป็นราคา trade ครับผมราคากลางก็มีมาเลยแบบราคามันดูปั่นป่วนไปนิดนึงนะครับผมดูฮะแต่ว่าวันนี้นะจะมาทำการสุ่มครับผมก็ดูเราก็ไม่มี gem เหมือนกัน แล้วก็ดู gem ผมก็ดูฮะมีอยู่10 gem ครับผม <laughs> แม่จนจัดเลย แต่ไม่เป็นไรคุณดูแต่ว่าเราก็สู้ตายนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ อุ้ย trade อะไรอะพ่อหนุ่ม trade อะไร อุ้ยตัวอ๋อก็มีเหมือนกันเจ๊ก็เพิ่งสุ่มได้มาโอเคเจ๊ก็มีเหมือนกันตัวนี้ เจ๊ก็มีเหมือนกันว่าแต่เกต้องการตัวอะไรเกต้องการ godly โอเคกูขอโทษ <laughs> ต้องการ trade ตัวอะไรเรามีแต่ godly เนี่ยได้ไหมและกล่องใหม่บอกเลยคือแพงแต่เราดูกล่องนี้กล่องดีเจทีแมนก็คือใช้แค่ 2,000 gem ได้10 กล่องครับผมรู้แต่ว่ากล่องใหม่นั้น5,000 gem ได้10 กล่องครับผมคือกะเอาล้มละลายคนดูกะขายเอารวยนะซึ่งเราซื้อได้แค่20 กล่องเท่านั้นถ้าเกิดเราเติม10,000 Robux นะครับผมฮะเพราะงั้นแล้วก็ อาจจะได้แค่20 กล่องนั้นเสียดายมากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกล่องกันเก่าอ่ะตั้ง50 กล่องเปิดกันตาเหลือกเลยนะครับผมไม่เป็นไรคนดูเฮ้ยอะไรอ่ะ1,000 gem for UGC อุ้ยโอเคคนดูจัดไปฉันเอาไม่ต้องการอย่างน้อยก็ได้อีก 1,000นะคนดูอีก2 กล่องนะครับผมตอนนี้มีอะไรขายหมดเลยคนดูฮะเลข UGC ขายหมดเลยอ้าวคนดูมาจาก UGC เลข gem ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นไอเราก็เข้าใจผิดแม่นึกว่าจะได้อีก 1,000 gem ซะแล้วนะเสียดายจัดเลยเสียดายจัดแล้วหมอนี่มาตามเรามาทำไมเนี่ยคนดูอย่าบอกนะ FC หรือเปล่า แกตามฉันมาทำไมแกต้องการอะไรหรือว่าแกรู้จะเปิดฮะมีอะไร อ่ะแกตามฉันมาทำไมมีอะไรฮะพ่อหนุ่มเจโร่มีอะไรอย่างนั้นเหรอ แกต้องการอะไรไม่รู้ <laughs> มันต้องการอะไรเหมือนกันนะครับผมคุณดูฮะซึ่งก็จากคลิปที่แล้วคือบอกพี่ครับตัวลายเซ็นก็คือตัวที่แอดมินนั้นทำการเซ็นหรือว่าให้ สมัครแล้วก็สามารถเซ็นตัวละครได้ซึ่งจะมีราคาแพงขึ้นโอเคน้องพี่เข้าใจแล้วแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับผมคุณดูฮะว่าผมเซ็นตัวละครไม่ได้ครับผมเพราะงั้นแล้วถ้าเกิดมีคนหลอกว่า เอาตัวละครแล้วไปเซ็นให้ไม่ใช่ผมแน่นอนคุณดูฮะตัวปลอมมาเขาดูเติมเลยละกันครับผม 10,000 Robux ครับผมคุณดูฮะแม่ขายเสื้อมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะเลยคุณดูขายเสื้อเพื่อเกมนี้เลยโอ้โหคนดูอลังการจัดเป้าหมายของเราก็คือ Hyper T UTC UTS นะครับผมคุณดูฮะที่บอกเลยว่าถ้าได้มาคือกูรวยอ่ะคือกูเท่เลยอ่ะมากล่องแรกครับผมคุณดูกล่องแรกมาปุ๊บได้อะไร เฮ้ยอ่ะ เปิดนานแบบนี้เท่ากับเป็นซอครับผมเป็นมือเลื่อย My God ได้มือเลื่อยมาถือว่าเปิดได้เย่ไม่พูดพร่ำทำเพลงพี่ขอเปิดกล่อง2เลยล่ะมามีเบคอนยืนดูกับเจ้าหมอนี่ยืนดูบอกเลยแบบนี้จังหวะนี้ยังไงก็ต้องได้ อะไรอ่ะ ทำไมมัน2ตัวติดแล้วตอนเนี้ย เศร้าเลยเบคอน เบคอนจะเศร้ามากฉันขอคำอวยพรจากนายทีเบคอนหน้าหล่อโชคดีนะจากใจคนหล่อเหมือนกันได้เลยครับเบคอน <laughs> ได้เลยครับเบคอนกูพากเองล่ะตอนเนี้ยมาครับขออนุญาตสุ่มแถวนี้กันแล้วกันนะคนดูว่าคนมุงเยอะเหมือนมันกำลังโกงอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้กันดูกำลังมิจฉาชีพกันเลย <laughs> แม่อ๋อกำลังไปเล่นด้วยกันนะครับผมโอเคเปิดเลย เปิดเลยแบบนี้โอเคคนดูฮะไม่ได้ช่วยเลยเดี๋ยวมัน3ตัวติดเลยเหรอ มัน3ตัวติดเลยแล้วไอ้ตัวคนเหลืองแกต้องการอะไรเนี่ยนะแกต้องการอะไร My God สุ่มมา3ตัวยังไม่ได้ตัวปืนพิษเลยขออนุญาตไป Trading Plaza เลยละกันคนดูที่นี่แหละคนเยอะกว่าโอกาสที่ดวงจะมาหาเราค่อนข้างสูงครับผม มาคนดูใครที่ได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้สลับในส่วนของ Hyper TP UTS นะครับผมเรียกผิดทุกรอบเลยมาครับผมคนเยอะมากแบบนี้เปิดแล้วกัน full album full album สุดๆนะครับผมกล่องใหญ่แบบนี้เท่ากับ มัน4ตัวติดเลยนะคนดู4ตัวติดแล้วไม่ใช่แล้วคนดูผมว่ามันเริ่มจะไม่ใช่แล้วคนดูเริ่มจะไม่ใช่แล้วถ้าเกิด5ตัวติดแล้วก็ฮาเลยคนดูฮะมาดูกันสิ5ตัวติดหรือเปล่า <laughs> 5ตัวติดฮาเลยนะขำเลยนะคนดูคือเปิดมาแบบนี้บอกเลย5ตัวติด เดี๋ยวก่อนนะปืนพิษมีอยู่จริงไหมเนี่ยมีอยู่จริงไหมเนี่ย5ตัวติดเลยขออนุญาตย้ายเซิร์ฟเลยเซิร์ฟเมื่อกี้คือผมว่าไม่ใช่แล้วคนดูไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ให้ตายเถอะว่ามันจะเกลืออะไรขนาดนั้นน่ะน้องคนดูใช่ไหมล่ะมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นน่ะ 1% ของเราจะมีวาสนาป่ะเนี่ยคนดูฮะเพราะงั้นแล้วทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่รบกวนคนละหนึ่งคอมเมนต์อวยพรผมดีแม้ว่าผมจะสุ่มไปแล้วก็ตามนะครับผมล็อกเป้าหมายครับผมเตรียมตัวบริเวณตรงนี้และเตรียมจู่โจมครับผมเปิดเลย ขออนุญาตเปิดแล้วกัน มาเถอะมาอึ๊บ มาครับผมมาเปิดเปิดเปิดอยากมีมันแบบชื่อเด้งอยากดูชื่อเด้งตรงแถบแชทอะไรเงี้ยเราสุ่มได้ตัวดีโอเคครับผมก็ดูฮะอย่างน้อยก็ได้ตัวเชนซอแมนตัวต่อมา ไปเกิด6ตัวติดหัก20กล่องสุ่มได้ตัวนี้20ตัวแล้วก็ผมว่าฮาเลยคนดูฮะผมก็น่าจะเลิกเล่นเกมเนี้ยคนดูน่าจะเลิกเล่นนะถ้าเกิดสุ่มอย่างนั้นจริงๆอะมาครับผมขออนุญาตเปิดต่อเลยเปิดต่อเลยจังหวะนี้โอเคครับผมอุ้ย โอเคคนดูฮะ <laughs> กลัวใจคนดู7ตัวติด <laughs> 7ตัวติดเลยขออนุญาตเลยนะคนดูฮะบูทดวงแม้ว่าถึงว่าจะมาช่วยกันเถอะนะครับผมเพิ่มบูทดวงด้วยละกันมาฮะเปิดต่อ ขอเถอะนะพี่ชายผมขอเถอะว่าพี่ชาย พี่ชายโอเคครับผมก็ดูฮะ8ตัว <laughs> กูจะ crazy trading ซอ UTC อะไรเนี่ยน้องมาตอกย้ำซ้ำร้อยหรือเปล่าอันนี้อีธานนี่แกตอกย้ำฉันหรือเปล่าดูเศร้าเลยคุณมัน8ตัวเป็นไปได้ด้วยเหรอวะคนดูมันเป็นไปได้เหรอคนที่มันจะดวงสขนาดนี้เป็นของคุณนะโอเคหาที่สุ่มใหม่เลยแถวนี้ละกันเงียบๆสุ่มเงียบๆนะครับผมมาครับผมมาหน่อยตัวแบบ <laughs> ก็ดู9ตัว9ตัวแล้วก็ดูโซ่9ตัวแล้วเดี๋ยวก่อนนะมัน20ตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็ดูมันจะฮาเอานะผมเศร้ามากเลยครับคนดูสำหรับใครที่อยากเติมสุ่มแล้วก็ดูพี่อะไรน้องชายเองดูพี่เอานะว่าเป็นยังไงอย่าหาเปิดหาสุ่มเลยคนดูมัน drop rate มันก็สูงอยู่นะครับผมคนดูฮะฉันขอตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะงาได้เลยน้องเอาไปเลย <laughs> ชัวร์แน่อยู่แล้วพี่ให้เสมอโอเคครับผมเราให้ตัวนี้เขาละกันคุณว่าตัวซอเผื่อแบบว่าจะแบบว่าเอาดวงร้ายออกจากเราได้ก็เป็นได้ครับผมว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่คาดหวังก็ตามทีนะครับผมโอเค trade มาเมื่อเปิด trade สิวะถ้าเกิดจะ trade อ่ะง่าคนดูเอาไปเลยเอาตัวซอไปแล้วก็เอาดวงแย่ๆไปด้วยส่วนดวงดีแล้วก็พี่ขอเถอะนะมาครับผมหลังที่เราทำบุญไปเพื่อแบบว่าผลบุญส่วนกุศลนี้จะส่งผลต่อเราในการสุ่มในรอบหน้าหรือเปล่าครับผมเรามาลองทำการ test กันเลยครับผมดูฮะขอบคุณมากนะไม่เป็นไรพวกจะไหนไหน <laughs> แม้ว่าจะร้องไห้อยู่ก็ตามโอเค มาลองเปิดเลยรอบนี้ยังไง มาไหมตัวที่10หรือเปล่า10ตัว โอ้เย่โอ้ my god อย่างน้อยเราก็ได้ตัวนี้มา1ตัว1ตัวเลยนะตั้ง1ตัวเสนอเชฟเดี๋ยวก่อนนะเอามาถึงเชฟยังไงอะมาถึงเชฟตัวนี้เหรอตอนนี้ฉันยังไม่อยากจะ trade อะไรทั้งนั้นแหละ <laughs> ไปหา trade เอาหาแล้วเองมา thank you so much บอกเป็นอย่างบักคำแหละน้องชายก็ถือว่าเจ้าหมอนี่ก็ถือช่วยเราเพราะว่าเขาทำให้เราดวงดีขึ้นอย่างน้อยก็ได้ตัวมาเพิ่ม1ตัวครับผมคนดูฮะอย่างน้อยก็ได้อยู่ย้ายเซิร์ฟละตอนนี้เซิร์ฟนี้ไม่ work ละคนดูย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยนะตอนนี้ไคลี่มันโกงเอาเบคอนโกงอีกแล้วคนดูเบคอนแกจะโกงอย่างนี้ไม่ได้นะเบคอนทุกตัวจะเสียชื่อหมดแล้วถ้าแกโกงเนี่ยโอเคกันนะเหมือนจะมีการโกงเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าขอไม่ดู story แล้ววันนี้ไม่สนใจแล้ววันนี้ติกัดจะมาเปิดกล่องอย่างเดียวนะครับผมเธอนั้นว่าแย่มากเรามาทำการสุ่มกันต่อเลยครับผมคนดูฮะกล่องเท่าไหร่เราจำไม่ได้แล้วครู11ไหม11หรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันจำไม่ได้แล้วมาเปิดต่อเลยแล้วกันนะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าแบบนี้มันอย่าบอกนะว่าโอเคคนอุ้ย สวยเลยครับผม2ตัวติดเลยนะครับผมคนดูฮะอย่าบอกนะคนดูหลังจากนี้ก็คือได้แน่นอนคนดูฮะได้แน่นอนแบบว่ารัวๆนะครับผมปืนอีกแน่นอนรอบนี้ปืนมาแน่ โอเคคนดู chainsaw นะครับผมเป็นซอมาแทนนะ ได้2ตัว ซอมาแทนแล้วนะครับผม hyper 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 ก็เย่แล้วได้ซอ UC มาครับผมคนดูฮะว่าไงเบคอน ยังไงเบคอนเบคอนดูฉันสุ่มเบคอน <laughs> ดูฉันสุ่มดูฉันสุ่มเป็นไงล่ะเบคอนนี่เขาเรียกว่าดวงเกลือจำไว้นะเบคอนดูไว้เนี่ยดวงเกลือเคียวเคียวเรียกทำไมในเบคอนคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาอยู่มีอะไรอย่างนั้นเหรอขอตัวซอสักตัวได้ไหมอ่ะได้เลยเบคอนไม่มีปัญหาจัดไปเบคอน trade มาเลย trade มาเลยน้องชายหรือว่าตัว toxic ไม่ให้นะให้แต่ตัวซอก็พอให้ตัวซอก็พอเอาไปเลยเผื่อจะโชคดีอีกรอบหนึ่งคุณฮะเงาไปเลยเบคอน เอาไปเลยอิสอา <coughs> มาคนดูไลค์เราทำบุญไปแล้วนะผมมาลองดูไหมก็ดูลองเปิดไม่รู้ยังไงขอบคุณมากนะไม่เป็นไรพวกไม่เป็นไรมาครับผมเปิดแล้วกัน เริ่มเหลือน้อยนิดแล้ว ฮึบมา ปืนหรือเปล่าปืนหรือเปล่าไม่ใช่ปืนหรือยังไงโอเคคนดูดวงเกลือแต่ฉันรู้คือนายเป็นคนใจดีมากเลยฉันไม่อยากเป็นคนใจดีแต่ว่าฉันอยากเป็นคนดวงดีต่างหากล่ะบอกก่อนว่าแต่ว่าฉันอะ ดวงไม่ดีเลย ฉันดวงแย่มากพวกฉันจะไม่ลืมเลยฉันก็จะไม่ลืมเหมือนกันว่าฉันเกลือขนาดนี้ว่าฉันคงจะไม่เติมเกมนี้อีกตลอดไปไม่เป็นไรพวก <laughs> เบคอนปลอบใจเรากันดูเบคอนปลอบใจเราย้ายเลยขออนุญาตมาสุ่มในเซิร์ฟวีกันแล้วกันคุณดูฮะผมว่าเมื่อกี้คนเยอะไปอาจจะมีผลมาคนดูตอนนี้เหลือ5กล่องสุดท้ายครับผม สุ่มไป20กล่องไม่ใช่สุ่มไป15กล่องก็คือเกลือนะครับผมได้มาไม่กี่ตัวเองคนดูตัวปืนมาครับผมยังไง ยังไงสิ hyper หรือเปล่า hyper ไม่มาแต่ซอมาครับผมตัวแรกเหลือแค่4กล่อง เหลือ4กล่อง hyper มาซอมาหากว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงรบกวนขอตัว hyper ให้แก่ฉันดูโอ้ปืนมา ปืนมาก็ถือว่าโอเคทำไมมาทำกล่องใหญ่วะคนดูแบบซูมใหญ่อย่างกับแบบผมได้ตัวดีอะไรเงี้ยคนดูแต่ไม่ได้นะ แต่ไม่ได้นะคนดูยังไงต่อสิ ยังไงต่อสิมา โอ้ยตัวปืนมาสองลูกนี้กูได้เปิดเซิร์ฟวีแต่เลขถ้ามา3แล้วก็บอกเลยว่าขอกราบแล้วคนดูเซิร์ฟวีของฉันมาคนดูมาดูกันว่าตัวที่3จะออกหรือเปล่านะครับผม ยังไง3ตัวติดโอ้โหนี่กูรู้แค่สุ่มเซิร์ฟวีแต่แรกน่าจะได้ hyper ผมว่า20กล่องได้ชัวร์ hyper แน่มาครับผมคนดูกล่องสุดท้ายตัวติดหรือเปล่าติดหรือเปล่ารู้สึกได้ตัวหลังอ่ะไม่ดูด้วยคนดูฮะรอขึ้นจอได้ตื่นเต้นพร้อมกันนะครับผมตื่นเต้นพร้อมกันว่า โอเคคนดูตัวซอ เรียบร้อยครับผม20กล่องเป็นไงบ้างน้องๆก็ดูจากผมสุ่มนะครับผมคนดูฮะก็อย่าหาสุ่มเลยว่ะน้อง อย่าหาสุ่มเลยว่ะเกลือมากโอ้มี FC ส่งมาคนดูฮะอย่างวันนี้ไม่เจอคนไทยเลยคนดูแต่ก็ให้น้องเข้าไปแล้วกันคนดูฮะไหนๆก็เองก็ส่งมาแล้วเดี๋ยวพี่จะส่งตัวที่พี่เกลือให้แทนก็แล้วกันนะน้องขออนุญาตพิมพ์ก่อนแล้วกันขอบใจมากนะน้องชาย love พี่ให้เดี๋ยวให้ตัวซอน้องเข้าไปแล้วกันน้องส่งมาให้เรานะครับผมโอเคเอาไปเลยน้องชายตัวแรกนะครับผมต่อมาคนที่2นะฮะก็คือนี่เลยให้มา30 gem จัดไปน้องชายโอเคคนว่าเอาไปเลยครับน้องขอบคุณสำหรับ40 gem ที่ส่งให้พี่นะครับผมเรียบร้อยต่อมาคนที่3นะครับผมก็ดูฮะ พี่ชายใหญ่ให้น้องชายพี่ชายใหญ่ให้นะเองก็ เอาไปเลยนะน้องชายตัวซอก็ถือว่าวันนี้ถือว่าโอเคก็ดูฮะที่เราไม่เจอ FC เลยเพราะว่าตอนนี้มันก็แบบวันไม่ได้วันหยุดนะคุณดูแบบเด็กโดดเรียนไม่ได้นะน้องอุ้ย หมอนี่ให้ตัว mythic มาโอเคครับน้องชาย love ของพี่น้องชายพี่ให้ตัวพิษไปนะน้อง UTC แลก UTC แล้วน้องเอาตัว UTC ตัวของพี่ไปและเอาตัว UTC ของเองมาเรียบร้อยครับผมก็ดูฮะเรียบร้อยครับผมขอบใจมากน้องชายทั้ง4คนของพี่ที่ส่งมาให้นะสำหรับใครสงสารเหตุผมเกลือแล้วก็สามารถส่งได้คุณดูฮะ icebarber 23128นะครับผมไม่ต้องส่งมาให้เซ็นนะน้องชายพี่เซ็นให้ไม่ได้นะน้องบอกไว้ก่อนเลยเอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวตัวที่เหลือหรือตัวเกลือพวกนี้ทำการเททิ้งหรือว่าส่งจดหมายแล้วกันนะครับผมดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันคุณดูฮะสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมไปแล้วฮะ bye bye เกลือจัดเลยว่ะน้อง